ความยาวนานของคำว่ากัปและอสงไขยว่ามันนานแสนนานแค่ไหน ทุกคนเคยได้ยินกันไหมครับ ไม่ว่าจะตามในละครทีวีหรือตามเรื่องราวต่างๆ ที่เวลาสาปแช่งใครมักจะได้ยินคำว่า ขอให้ตกนรกหมกไหม้ชั่วกัปชั่วกัลป์ หรือคำว่าจะขอจองเวรไปชั่วกัปชั่วกัลป์ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าคำว่าชั่วกัปชั่วกัลป์มันนานขนาดไหน เดี๋ยวไปฟังกันครับว่ากัปหรืออสงไขยนั้นมีความยาวนานเท่ากับกี่ปี มาเริ่มกันเลยครับ ในสมัยหนึ่งมีภิกษุรูปหนึ่งได้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ประทับอยู่ณกรุงสาวัตถี แล้วก็ได้กราบทูลกับพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกัปหนึ่งนานเพียงใดหนอ พระพุทธเจ้าก็ตอบกับภิกษุรูปนั้นไปว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะอธิบายความยาวนานของคำว่ากัปให้เข้าใจได้ เพราะมันยาวนานมากๆ ภิกษุรูปนั้นก็ได้บอกกับพระพุทธเจ้าไปว่า พระองค์ทรงอุปมาได้ไหมพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ได้อุปมาว่า มีภูเขาใหญ่หนึ่งลูก ยาว1โยชน์กว้าง1โยชน์สูง1โยชน์เป็นภูเขาทึบไม่มีโพรง1โยชน์จะเท่ากับ16กิโลเมตรนะครับ เอาเป็นว่าภูเขาลูกนี้ที่พระพุทธเจ้าอุปมามานั้น สูงกว่าเขาเอเวอเรสต์เกือบ2เท่าเลย เขาเอเวอเรสต์จะสูงอยู่ที่ประมาณ8กิโลเมตรกว่า แต่ภูเขาลูกนี้สูงถึง16กิโลเมตร และพระพุทธเจ้าก็ได้บอกต่อว่าในทุกๆ100ปีจะมีบุรุษคนหนึ่งเอาผ้ามาลูบภูเขาลูกนั้น1ครั้งทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ100ปีมาลูบ1ครั้งอีก100ปีมาลูบอีกครั้งหนึ่งทำไปจนกว่าภูเขาลูกนี้จะหายไปหรือแบนราบเรียบเท่ากับพื้น การกระทำเช่นนี้คำว่ากัปยังยาวนานกว่าเลย ทุกคนก็ลองคิดดูนะครับภูเขาสูงถึง16กิโลเมตรใหญ่ขนาดไหนแล้ว100ปีก็มีโอกาสเอาผ้ามาลูบได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วต้องใช้เวลานานแสนนานแค่ไหนถึงจะทำให้ภูเขาลูกนั้นหายไปได้ แล้วก็ยังมีคำอุปมาอีกอันเกี่ยวกับความยาวนานของกัปพระพุทธเจ้าได้อุปมาไว้ว่ามีที่แห่งหนึ่งกว้าง1โยชน์ยาว1โยชน์มีกำแพงโดยรอบสูง1โยชน์แล้วเอาเมล็ดผักกาดนั้นบรรจุไว้ในนั้นให้เต็มแล้วทุกๆ100ปีให้นำเมล็ดผักกาดนั้นออกไป1เมล็ดทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ100ปีเอาเมล็ดออกไป1เมล็ดเมื่อไหร่เอาเมล็ดผักกาดออกจนหมดได้แล้วคำว่ากัปยังยาวนานกว่าเลย และเมื่อมีคำว่ากัปก็ต้องเคยได้ยินคำว่าอสงไขยกันใช่ไหมครับแล้วรู้ไหมครับว่าคำว่าอสงไขยนั้นยาวนานแค่ไหนทุกคนลองเอาเลข1ตั้งขึ้นมานะครับแล้วเติมเลข0ไป140ตัวนั่นจะเป็นการประมาณจำนวนปีของคำว่าอสงไขยครับหรือมีคำอุปมาที่ว่า ได้มีฝนตกครั้งใหญ่อย่างมโหฬารทั่วฟ้าตกทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดและตกอย่างนี้อยู่3ปีไม่ได้ขาดสายเลยฝน1เม็ดจะเท่ากับ1ปีทุกคนก็ลองคิดดูนะครับว่าฝนตกลงมากี่เม็ดกันในตลอด3ปีนี้นี่แหละครับจะเป็นคำอุปมาของคำว่าอสงไขย แล้วถ้าถามว่าพวกเราทุกคนในที่นี้มีชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้มานานแค่ไหนแล้วก็จะอธิบายได้ดังนี้ในสมัยหนึ่งได้มีภิกษุรูปหนึ่งได้ถามกับพระพุทธเจ้าว่าพวกเรานี้ได้ผ่านพ้นกัปนั้นมากี่กัปแล้วและขอให้พระองค์ทรงอุปมาจำนวนกัปที่ผ่านมาแล้วด้วย พระพุทธเจ้าก็อุปมาว่าได้มีภิกษุสี่รูปมีอายุขัยได้ 100 ปี แล้วสามารถระลึกชาติย้อนหลังได้วันละ 100,000 กัป เอาแค่หนึ่งกัปนี่ก็ยาวนานมากแล้วนะครับ แต่นี่ระลึกได้วันละ 100,000 กัป ภิกษุรูปนั้นก็ทำการระลึกชาติย้อนหลังไปทุกๆวัน จนครบอายุขัย 100 ปีของตนเอง แล้วก็ตายไป ภิกษุรูปแรกตายไป รูปที่สองก็มาระลึกชาติต่อ แล้วก็ตายไปอีก รูปที่สามรูปที่สี่ก็มาระลึกชาติต่อ แล้วก็ตายไปในที่สุด ทำแบบนี้จนตายไปทั้งหมดสี่รูป ก็ยังไม่เจอชาติแรกของตนเองเลยนะครับ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าสังสารวัฏนี้หาจุดต้นและจุดปลายไม่ได้ เห็นไหมครับคำว่ากัปกับคำว่าอสงไขย พระพุทธเจ้ายังพออุปมาให้ฟังได้ แต่การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ พระพุทธเจ้าบอกว่าหาจุดต้นจุดปลายไม่ได้เลย ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็เพื่อที่จะทำให้พวกเราที่ได้ฟังเกิดความเบื่อหน่ายกับการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้แหละครับ เกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้ เกิดเป็นคนจน คนรวย เป็นหญิง เป็นชาย เป็นคนพิการ หูหนวก ตาบอด ก็เป็นกันมาแล้วทั้งนั้น เป็นสัตว์ หมู หมา กา ไก่ ช้าง ม้า วัว ควาย ก็เป็นกันมาหมดแล้ว ตกนรกขึ้นสวรรค์ก็เคยผ่านกันมาแล้วทั้งนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งเลยที่พวกเรานั้นยังไม่เคยไปก็คือการไปนิพพาน ไม่เช่นนั้นเราก็คงไม่มาอยู่ตรงนี้กันหรอก ยังไงก็ตามแต่ถ้าเรายังไม่เข้านิพพาน การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ก็ยังอันตรายอยู่ ถ้าเข้านิพพานชาตินี้ไม่ได้ ก็ขอให้เป็นอริยบุคคลให้ได้ ถ้าชาตินี้ยังเป็นอริยบุคคลไม่ได้ ก็ขอให้ดำเนินไปในเส้นทางของอริยบุคคล เพื่อที่จะเป็นอริยบุคคลให้ได้ แล้วละความชั่วหมั่นสร้างความดี เสบียงบุญของเรานั้นจะติดตัวเราไปเสมอ แล้วเราจะได้ใช้อย่างแน่นอนในวันใดวันหนึ่ง